ผืนป่าแถวเขตแนวชายแดนมักจะเป็นป่าที่พระธุดงค์ชอบเข้าไปปรากฏนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ว่าจะเป็นป่าชายแดนฝั่งไหนๆเพราะเขตป่ารอยต่อไม่ค่อยจะมีชาวบ้านเข้าไปกันมากนักเพราะกลัวอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากหลายๆอย่างแต่สำหรับพรานนั้นชอบพากันเข้าไปล่าสัตว์เพราะเหมือนว่าสัตว์ป่ามันจะรู้ว่าที่ไหนอันตรายที่ไหนปลอดภัยไม่ต่างอะไรกันกับคนพระธุดงค์กับพรานป่าจึงมักจะพบเจอกันอยู่บ่อยๆแต่ต่างก็ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกันมากนักเพราะเหมือนว่าจะอยู่กันคนละฝั่งเหมือนเส้นขนานจะคล้ายกันบ้างก็ตรงที่ต่างก็ต้องมีวิชาอาคมติดตัวไว้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆบ้างเหมือนกันที่ความเข้มขลังนั้นอาจจะต่างกันบ้างก็ด้วยการฝึกจิตภาวนาพระธุดงค์จึงมีพลังจิตที่เหนือกว่ามากแต่ก็มีเมตตาละโลภโกรธหลงสละทิ้งได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของตนเองส่วนพรานก็ยังต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวสร้างบาปบ้างสร้างบุญบารมีบ้างก็แล้วแต่ตามแต่โอกาสที่จะเอื้ออำนวยไม่ใช่จะเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายซะทุกคนมหาทองดีแกมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านใกล้ชายแดนบวชเรียนที่วัดในตัวเมืองมาตั้งแต่เด็กจนเป็นมหาหลังๆมีความรู้สึกว่าตนเองไม่เหมาะที่จะครองตัวอยู่ในผ้าร่มกาสาวพัสนักจึงได้สึกออกมาอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดช่วยพ่อแม่ทำมาหากินตามวิถีของชาวบ้านเหมือนคนปกติทั่วๆไปแต่ก็ยังเข้าวัดเข้าวาทำบุญปฏิบัติธรรมไม่เคยขาดเมื่อว่างเว้นจากการทำมาหากินก็คือรับจ้างทั่วๆไปเพราะมีที่นาทำกินอยู่เพียงแค่สามไร่เท่านั้นแทบจะไม่พอกินกันในครอบครัวที่ยังมีน้องหญิงชายอีกสองคนพ่อก็เลยต้องมีอาชีพหลักๆอีกอย่างก็คือเข้าป่าล่าสัตว์นำเอาเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้และชิ้นส่วนของมันมากินบ้างไปขายบ้างเพื่อจะได้เงินมาซื้อหาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นในครอบครัวเหมือนทุกอย่างมันจะซึมซับและถ่ายทอดมาโดยพันธุกรรมไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกอะไรกันมากก็สามารถที่จะเรียนรู้และทำทุกอย่างได้เป็นอย่างดีช่วงที่บวชอยู่ก็ยังได้เรียนวิชาอาคมมาจากพระอาจารย์และหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านต่างก็ให้ความนับถือศรัทธากันมากว่าเป็นพระที่มีวิทยาคมแก่งกล้าคนหนึ่งพอมาเป็นพรานก็เลยได้ใช้วิชาอาคมป้องกันตัวได้เป็นอย่างดีชาวบ้านก็ยังเรียกกันติดปากว่ามหาทองดีแม้ว่าจะดูแปลกๆขัดขัดหูไปบ้างกับคนที่เป็นพรานฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อมีความชำนาญในเรื่องการหากินที่พ่อถนัดอยู่แล้วจากช่วงแรกๆจะตามพ่อเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าต่อมาเมื่อมีความชำนาญมากก็เลยให้พ่อเลิกเข้าไปในป่าล่าสัตว์ในที่สุดและให้พ่อไปหารับจ้างเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านแทนจะได้มีเวลาพักไม่ต้องไปค้างคืนอยู่ในป่าอีกมหาทองดีก็เข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวต่อมาสืบจากพ่อ อยู่ได้ปีกว่าๆก็เริ่มมีเงินมีทองซื้อวัวควายให้น้องๆเลี้ยง พอมีคนมาช่วยงานพ่อก็เลยสบายขึ้นมามากหน่อยจนมาถึงช่วงงานบุญใหญ่ประจำปีของหมู่บ้านตั้งแต่เริ่มเตรียมงานจนจบงานมหาทองดีก็อยู่ช่วยจนเสร็จสิ้นไปด้วยดีตกวันรุ่งขึ้นก็สะพายปืนสะพายย่ามเดินทางเข้าป่าเหมือนปกติช่วงที่มีงานบุญก็ได้มีหลวงพ่อพระธุดงค์ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านพอดีว่าชาวบ้านได้นิมนต์ท่านเอาไว้ให้อยู่ร่วมงานบุญด้วยเพราะว่าวัดมีพระอยู่เพียงแค่สองรูปเท่านั้น โดยเข้าไปปรากฏอยู่ที่ท้ายวัดตามกิจปฏิบัติของท่านพอจบงานบุญหลวงพ่อก็ได้เข้าไปปรากฏบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อในป่าแต่ไม่มีใครเข้าไปรบกวนก็เลยไม่รู้ว่าท่านปรากฏอยู่บริเวณไหนสามวันสี่วันแรกก็ยังเห็นท่านออกมารับบิณฑบาตในหมู่บ้านอยู่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยชาวบ้านต่างก็คิดว่าท่านคงจะธุดงค์ข้ามฝั่งไปแล้วไม่มีใครคิดว่าอาจจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์ป่าหรือว่าอย่างอื่นเพราะต่างก็รู้กันดีว่าพระธุดงค์ทั่วๆไปนั้นท่านไปถึงไหนต่อไหนกันมาไม่น้อยแล้วย่อมต้องรู้และคงจะมีดีอยู่พอตัวที่จะสามารถป้องกันภัยอันตรายจากสิ่งที่จะเกิดหรือว่าพบเจอได้มหาทองดีเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าก็ลึกมากพอสมควรแต่ก็ไม่พบเห็นหลวงพ่อรูปนั้นแต่อย่างใด จนผ่านไปเกือบเกือบสองสัปดาห์มหาทองดีก็ได้เข้าป่าไปล่าสัตว์อีกครั้งและอยากจะเปลี่ยนไปที่ใหม่เพราะยังสำรวจผืนป่าที่กว้างใหญ่ได้ไม่มากนัก และอยากจะรู้ว่าแถบไหนมีสัตว์ป่าอะไรหากินอยู่บ้างเผื่อว่าจะได้เจอกับสัตว์ป่าหายากอาจจะช่วยให้ขายได้ราคาดีๆมากกว่าเดิมไม่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์อยู่บ่อยๆให้เป็นบาปเป็นกรรมมากขึ้นก็เลยสะพายปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปตั้งแต่ฟ้าสางดิ่งเข้าไปทางป่าฝั่งตะวันออกที่แม้แต่พ่อก็ยังไม่เคยเข้าไปมาก่อนลำพังป่าใกล้หมู่บ้านก็มีสัตว์ให้ล่าได้อย่างไม่อดอยากอยู่แล้วเดินเท้าแทบไม่ได้หยุดพักจนถึงบ่ายสามก็ตั้งหลักตั้งใจเอาบริเวณที่พบรอยเท้าสัตว์ที่ทิ้งเอาไว้ใต้ต้นมะเดื่อป่าที่กำลังสุกงอมอยู่เต็มต้นใกล้ๆกันก็ยังมีรอยหญ้าและใบไม้อ่อนที่เขียวขจีที่ถูกกัดกินจนแหว่งเป็นเวิ้งใหญ่ๆรอยเท้าบ่งบอกว่ามีสัตว์ป่าอยู่แถวนั้นไม่ต่ำกว่าสิบชนิดเพราะว่ามีทั้งรอยเท้าเก่าและใหม่ไม่ซ้ำกันก็เลยหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห่างอยู่ใกล้ๆนั่นต้นไม้ก็สูงโปร่งโล่งเว้นระยะพอให้เห็นได้ทั่วถึงมองไปรอบๆป่าก็บังเอิญสายตาเหลือบไปเห็นกลดของพระธุดงค์อยู่ไม่ไกลก็แปลกใจว่าใกล้ๆกับที่สัตว์ป่าหากินนั้นล้วนแต่มีอันตรายเพราะไม่รู้ว่าอาจจะมีสัตว์อะไรเข้ามาบ้าง มีสัตว์กินพืชก็ย่อมมีสัตว์กินเนื้อสัตว์ประเภทนักล่าที่ชอบฉวยโอกาสดักรออยู่ด้วยเช่นกันเวลานั้นยังอยู่ในช่วงเย็นไม่ถึงค่ำมหาทองดีก็เลยอยากจะเข้าไปดูสักหน่อยเผื่อว่าอาจจะเป็นหลวงพ่อที่เคยไปร่วมงานบุญในหมู่บ้านหากว่าเป็นจริงท่านอยู่ได้ไม่มีสัตว์เข้าไปทำอันตรายก็จะได้ย้ายไปที่แห่งใหม่ก่อนที่จะค่ำลงจะได้ไม่เป็นการรบกวน พอลงไปได้ก็ตรงดิ่งเข้าไปที่กลดทันทียิ่งใกล้เข้าไปก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆเพราะไม่เหมือนว่าจะมีร่องรอยอะไรของหลวงพ่อจะอยู่ที่นั่นได้ไม่มีรอยเดินไปไหนมาไหนไม่มีรอยกองไฟที่อย่างน้อยก็ต้องต้มชากินบ้างแม้ว่าอาหารจะพอหาผลไม้ป่ามาฉันได้บ้างก็ตามเห็นเพียงแค่เงาอยู่ในกลดเท่านั้นกับกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางที่โชยฟุ้งอยู่ใกล้ๆดูท่าไม่ค่อยจะปกติตามสัญชาตญาณแม้ว่าจะเป็นพรานมาไม่นานก็พอจะรู้บ้างอีกอย่างตนก็เคยบวชเรียนมาว่าเงาในกลดอาจจะไม่ใช่หลวงพ่อรูปนั้นก็ได้เพราะเงาที่เห็นเหมือนว่ากำลังจะนอนอยู่แทนที่จะนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาทั้งที่ยังไม่ทันจะค่ำ มหาทองดีรีบถอยห่างออกมาตั้งหลักใหม่กำปืนไว้แน่นปากกระพร่ำบ่นคาถาอาคมไปด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมา เสียงเท้าก็ไปเหยียบเอากิ่งไม้แห้งดังแกลก ทำเอาสิ่งที่อยู่ในกลดลุกพรวดเงาที่เห็นนั่นมันใหญ่กว่าร่างที่จะเป็นร่างของพระและเหมือนจะเห็นมหาทองดีเข้าแล้วด้วยแต่พอเห็นว่าแหวกกลดและโผล่หัวออกมาก็เห็นว่าเป็นหลวงพ่อรูปนั้นจริงๆ โผล่ออกมาแต่หัวแต่ไม่ยอมออกมาจากกลด ชำเลืองตามองเหมือนสงสัยและเหมือนทำท่างงๆกับสภาพของมหาทองดีที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่เพราะว่ามหาทองดีเองก็ไม่แน่ใจว่าร่างที่ใหญ่โตอยู่ในกลดนั่นต่างจากหัวที่โผล่ออกมามากก็เลยพร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดกะว่าจะทำอะไรสักอย่างกับกลดที่อยู่ด้านหน้าแต่แล้วจู่ๆก็มีลมพัดวูบเข้ามาพอดีด้วยความบังเอิญกลดก็ถูกลมพัดปลิวออกจนเห็นร่างที่อยู่ในกลดเต็มตาว่าร่างที่เห็นนั่นมันร่างของเสือชัดๆร่างเสือส่วนหัวยังเป็นหลวงพ่อเหมือนยังไม่รู้ตัวกระสุนจากปืนในมือของมหาทองดีก็ระเบิดตูมออกไปพุ่งเข้ากลางหน้าผากหงายหลังพึงก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมาจ้องตาเขม็งเห็นมีเพียงแค่เลือดซิบๆออกมาจากกลางหน้าผากเท่านั้นหลวงพ่อคงจะถูกเสือสมิงตัวนี้กินหรือไม่ทันก็อาจจะยอมให้มันกินเองเพราะเท่าที่เคยพูดคุยกับท่านตอนที่งานบุญดูท่าว่าน่าจะมีอภิญญาสมาธิจิตไม่น้อยทีเดียวเสือคงจะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ง่ายๆแน่ มันลุกขึ้นเดินเยื้องย่างเข้าใส่แต่เหมือนว่ามันคงจะอิ่มอยู่ก็เลยไม่มีอาการดุร้ายมากนักแต่คงจะไม่ปล่อยเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าหนีรอดไปได้แน่ มหาทองดีเองก็พอจะรู้ตัวอยู่แล้วและก็คงจะไม่ง่ายเช่นเดียวกันเพราะตนก็มีดีอยู่บ้างพอสมควรเป่าคาถาอาคมลงไปที่ปืนพรวดพรวด พร้อมกับล้วงเอาผ้าประเจียดที่อยู่ในย่ามออกมาคลุมไว้ที่ปลายกระบอกปืนแล้วก็สับไกทันทีก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่พอกระสุนระเบิดตูมออกไปล่างไอ้ลายเสือสมิงก็หงายหลังพึงออกไปด้วยส่งเสียงร้องคำรามลั่นก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมาทำท่าตื่นตกใจพอรู้ตัวว่ากระสุนที่ยิงครั้งแรกไม่เข้าแต่ครั้งนี้กลับฝังเข้าไปที่หัวเลือดไหลทะลักออกมาเห็นมันสะบัดหัวถอยหลังโกรธเตรียมจะหนี มหาทองดีรีบเปลี่ยนกระสุนใส่เข้าไปใหม่แล้วก็สับไกทันทีคมกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่กกหูโดยที่มันยังไม่ทันได้หนีไปไหนเพราะทำท่างงๆอยู่ก่อนที่จะถอยหลังล้มทับเอากลดพลังลงไปด้วยก็มองเห็นร่างสังขารของหลวงพ่อที่เหลือแต่โครงกระดูกอยู่ในกลด ท่านคงจะเข้าฌานสมาธิจนสงบนิ่งและปล่อยให้เสือสมิงตัวนี้กินจนมรณภาพไอ้หลายเสือสมิงนั่นมันนอนหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดอยู่เพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทรีบคว้าเอาผ้าประเจียดเตรียมจะยัดใส่ย่ามเก็บเอาไว้ตามเดิมก็เห็นว่าผ้าประเจียดไม่มีรอยกระสุนปืนทะลุออกไปแต่อย่างใดเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักเพราะว่าผ้าประเจียดนั้นได้มาจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้มอบเอาไว้ก่อนที่จะสึกออกมาเก็บปืนเก็บผ้าประเจียดเสร็จก็จัดการห่อเอาร่างสังขารของหลวงพ่อเอาไว้ด้วยผ้าหลวงเอามีดในย่ามกรีดถลกเอาหนังเสือสมิงออกมาทั้งตัวได้ทั้งองค์ตีนเสือและหนังหัวของมันไปด้วยที่นิยมเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังทั้งตัวทั้งองค์ตีนหน้าผากและหนังยิ่งถ้าเป็นเสือสมิงที่กินคนเข้าไปแล้วด้วยก็ยิ่งดีและเข้มขลังยามเมื่อนำไปปลุกเสกแต่เสือสมิงตัวนี้มันถึงกับกินเนื้อหนังพระธุดงค์ผู้ที่เจริญศีลสมาธิจิตอภิญญาเข้าไปและมีร่างสังขารของหลวงพ่อกลับไปเป็นเครื่องยืนยันด้วยก็ยิ่งเป็นที่ต้องการและมีราคาค่างวดเพิ่มเป็นทวีคูณมากเข้าไปอีก หากนำไปทำเป็นเครื่องรางของขลังหรือว่าสะสมข่าวที่มีพรานฆ่าเสือสมิงตายดังไกลไปถึงในตัวเมืองก็เลยทำให้มหาทองดีขายหนังเสือสมิงให้เจ้าสัวไปได้เงินมาก้อนใหญ่จึงได้นำมาทำบุญปลงสังขารให้กับหลวงพ่อเป็นอย่างดีแบ่งไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่อีกหลายอย่างที่เหลือก็เก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นสำหรับครอบครัวของตนเองจะได้ไม่ต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์สร้างเวรสร้างกรรมขึ้นมาอีกและมีเวลาเข้าวัดเข้าวาสร้างบุญกุศลมากเข้าไปด้วย